สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำรถบรรทุกทำงานนะครับ เปิดตัวกระเจ้าคันแรกเลย ไม่ต้องรีรอ อู้ หัวปลาดุก มิซูบิชิฟูโซ คันนี้ ทำไมทีมงานนี้มีแต่รถจำๆเลยเนี่ย อู้รถหล่อๆเลยครับ รถขุดก็ไม่กิ๊กไม่เอี่ยมอ่องเลย อยู่กับทีมงานเท่าแก่นุครับนี่ หรือว่าทีมงานเสี่ยนุ บ้านไซ อำเภอศรีขอรภูมิ โอ้ พอดีผม มาถ่ายแมคโครเสี่ยก้องนะ มาถ่าย โคมาสุของเสี่ยก้องแล้วเสี่ยก้องบอกว่าไปดูที่เด็ดหน่อย ไปดูรถป๋าหน่อยเขาว่าอย่างนั้น โอ้จัดไปครับ งานนี้ แถวนี้เขาติดแต่สติกเกอร์สมบัติพ่อนะพี่น้องสมบัติพ่ออย่าล้อเล่น นะไปนะไกล สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทายแซมไซมาให้ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่บ้านโคกเจริญ โคกเจริญบ้านไซ หรือว่าแถวจารพัฒนี่แหละครับ สวัสดีทักทายแซมไซมาให้ด้วยมีสวยไหมแถวนี้ เมียนกุยครับโบ โซะแค่ไหน โอ้ มีแต่เขมรมันแถวนี้นี่ รอหลนมาจากจอมพระนี่ยิงตรงมาจากจอมพระเลย มาติดตามทีมงานแถวนี้กันหน่อยสิเป็นแบบไหน โอ้ มาไกลมาไกล มาโกอินเตอร์หน่อย <laughs> เจ้าแล้วเฮ้ยจะต่อแล้ว สีคอรภูมิ โซนจารพัฒ แถวบ้านผมเรียกโซจารพัฒ รอหลนจะต่อเลย มาไกลมาไกลมาเยี่ยมชมหน่อย อยู่กับทีมงานเท่าแก่นุครับหรือว่าเสี่ยนุ โอ้อยู่ไหนนี่เท่าแก่นี่ ผมมาถึงเท่าแก่ก็มาอยู่เลยไปดูงานครับอีกที่หนึ่ง พอดีลูกชายแกบอกว่าให้ติดตามทีมงานพ่อกันหน่อยครับว่าอย่างนั้นมีรถ2คันครับทีมงานนี้ มีโคมาสุ PC 120รุ่น5คันหนึ่งครับแล้วก็ SUMITOMO ตัวใหม่เอี่ยมเลย รุ่น130มันนี่ยังดูไม่ชัดนะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามชมใกล้ๆหน่อย เปิดตัวกับเจ้าคันที่2ฮีโน่เมกา คันนี้ซีรีส์500เขียวอะไรแบบนี้นี่ เขียวมรกตบ่เขียวแบบนี้นี่ หล่อจัดพี่น้อง เล่นรถใหม่ๆกันเลยราคา 8-9 แสนนี่ไม่ตกครับทีมงานนี้ เล่นแต่ของแท้ บ่อลึกจัด อู้กี่เม็ดเนี่ย มันน่าจะไม่ต่ำกว่า10 เมตรนะนี่9 ถึง 10 เมตรแล้วนี่กี่ชั้นแล้วนี่ อู้ ครูคลังครูคลังส่งให้ไป เอา ออกตัวคันที่สองเลย วนเอส ขุมพลังฮีโน่ โอ้ ปีนบ่อทางนวมๆเลยครับนี่ รถไม่แรงอยู่ไม่ได้พี่น้อง ต้องแรงอย่างเดียว รถรอรถรอ ข้างหลังเพนบอกว่า สุรินทร์ซิตี้นะพี่น้องมีรูปพญาช้าง โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย คุณปูคุณปู เจ้าคุณปูในตำนาน ทรัพย์ชัยพร โอ้115มานี่ใส่โลไหมนี่ อีซูซู NPR รุ่นนี้115แรงม้าเขาว่าอย่างนั้น มีท่านมิชลิน นั่งกอดอกอยู่สองท่าน คว่ำหัวคันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาตามดูว่า คุณปู่ท่านนี้จะปีนบ่อยังไง คุมพละกำลังของเขา SUMITOMO SH 130ครับรุ่นนี้ น่าจะ13 ตันนะ โอ้ ไม่เยี่ยมองเลยครับ กี่ล้านครับนี่ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย เอา คุณปู่ออกตัวครับ ไหวไม่ไหว พลังสดนะนี่ไม่มีโลพี่น้องพลังสดเลย โอ้ พันพวงเลยน้องผมจะได้ช็อตเด็ดหรือเปล่านี่ น่าจะได้ช็อตเด็ดแล้วครับไม่เหลือแบบนี้อยู่เลย น่าจะอยู่แล้วครับ โอ้โห ฝาซ้ายเปิด ไหวไม่ไหว ไม่ไหวครับพี่น้อง นี่ เจอกล้องของล.โหลนไม่น่ารอดสักคันพี่น้อง อยู่เลย ดำทิ้งเลย แก้ไขปัญหากันง่ายๆครับ ไม่ต้องดิ้นทรงทุราย แอร์บอเลย ชั่วบ่หรอ <laughs> โอ้ ช็อตเด็ดแห่งวัน ช็อตเด็ดแห่งคลิป <laughs> มันไม่ไหวก็ต้องอย่างนี้แหละครับ ไปดิ้นแรงดิ้นมากเดี๋ยวอันตรายต่อเพลาข้างครับพี่น้อง ดำบอเลยเฮ้ยหัวเนี้ยเนี่ย ไอ้แต่มงยังไปแก้ให้แมคโครเนี่ย <laughs> เจ้าคุณปูอู้น่าจะเกียร์ใหญ่นะพี่น้องนี่ เกียร์ใหญ่ครับน่าจะเกียร์ร็อกหรือเปล่า อู้ดูครับเกียร์ใหญ่นะพี่น้อง ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหวครับ โอ้ไปไหน มาติดตามดูระดับตำนานหน่อยครับ ดูตำนานเขาจะโชว์สเต็ป อย่างไรหรือเอาต้องเอาไมโครมาช่วยครับนี่ โอ้ ช็อตเด็ดแห่งวันอีกแล้วไปตรงไหนต้องได้ช็อตนะพี่น้องถือกล้องเข้ามาเนี่ยต้องได้ช็อตเลยแบบนี้ โอ้ เดี๋ยวมาดูพี่โมขึ้นมาครับ พี่โมขึ้นมาช่วยยังไง เดี๋ยวเกลี่ยทางก่อน เป็นยังไงครับนี่ เดี๋ยววางน้ำให้สูงครับจะดีดท้ายหรือเปล่า จะดีดท้ายตัวเองช่วยตัวเองได้ไหมนี่ จริงๆน่าจะมีท่อนไม้นะพี่น้องเอาไปวางเพื่อที่จะดีดท้ายครับ สดมากกว่าผมเคยเจอแต่อย่างนั้นนะ วันนี้ยกดำสุดเลย โอ้แบบไหนนี่ ไม่ขยับเลยครับฝาท้ายไม่ขยับเลย เดี๋ยวพี่โมมาช่วยเดี๋ยวพี่โมมาช่วย โอ้เดี๋ยวเกลี่ยดินก่อน บุงกีกี่ฟันแล้วมัน5 ฟันแล้วเปล่า ดูแต่ว่าไม่เยี่ยมองแล้วพี่น้องนี่ ซื้อมาเท่าไหร่ยังไม่ทราบเลยนี่ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า3 ล้านนะนี่ เอาครับ เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับปูทางไปก่อนแต่พอดีทางนี้มันน่วมจัดนะพี่น้องทางน่วมจัดครับ เดี๋ยวแก้ปัญหาก่อนเอาดินดานขึ้นมันโปะๆก่อนนี่ ความจริงต้องเอาไมโครนะพี่น้องขึ้นมาเหยียบซ้ำสัก 2-3 รอบครับ เพื่อให้ดินมันแน่ง น่าจะอย่างนั้นครับ โอ้ เจ้าเลยครับเจ้าเลยครับรถขุดรุ่นนี้ SH 130ครับ SUMITOMO เครื่องยนต์เขาก็น่าจะเป็นอิซูซุเลยครับ ตามที่ผมเคยเห็นมานะ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ เสียงนิ่มมาก แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ปุงกีใหญ่มาก ยังกับปุงกี200เลยครับพี่น้อง ดูครับ เปรียบเทียบดูเลย แต่มันไม่ค่อยลึกนะ แต่ว่าใหญ่ครับได้กว้าง น่าจะกว้างเกือบถึงเมตรเลยแหละนี่ ถึงเลยเลยครับผมว่านะ สวยมากสวยมากพี่น้อง ทีมงานเท่าแก่นุ อำเภอศรีขอรภูมิ แถวตำบลจารพัฒ <laughs> ไม่เยี่ยมองเลย ทำงานรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวครับ ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับค่ายนี้ SUMITOMO พี่น้อง เจ้าเลยเจ้าเลย เขียนบอกว่าอะไรนะ เขียนบอกว่าลิดเว จัดจำหน่ายบอกลิดเวนี่ ไม่รู้ว่าศูนย์เขาอยู่ตรงไหนนะพี่น้องผมก็ไม่ค่อยทราบนะครับ เรื่องรถไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะพี่น้อง รู้แต่ว่ามาถ่ายการทำงานให้ได้รับชมครับ การทำงานทั่วไป ของรถบรรทุกทำงาน รถขุดรถดำรถแมคโครทุกสิ่งทุกอย่างรอหลนติดตามให้ได้รับชมครับพี่น้อง โซนบ้านไหนเขตพื้นที่ไหนครับถ้าผมพอไปได้พอมีเวลาจัดให้แน่นอนครับตามคำขอ FC อย่างเดียว <laughs> เอาดินแห้งๆมาโปะก่อน นี่ครับกันดินสไลด์พี่น้อง ตกแต่งทาง โอ้เจ้าเลยเจ้าเลยทีมงานนี้ นิ่มนวลมากพี่น้อง ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ SK 140เรานี่ โอ้สูสีพี่น้องสูสีมาก เป็นคู่มวยที่สูสีมาก เรื่องความเร็ว เรื่องลักษณะภายนอกความสวยงามนี่โอ้ ไม่แตกต่างกันเลยครับ ได้เด่นเรื่องสีเหลืองครับนี่ SUMITOMO โอ้ เป็นเหลืองอะไรแบบนี้เหลืองดอกคูณบ่ แต่เหลืองดอกคูณนะแบบนี้นี่ ไม่ใช่เหลืองแคทนะครับเหลืองแคทเป็นอีกเหลืองหนึ่ง เหลืองแคทมันจะเป็นเหลืองแก่ๆครับ เหลืองออกน้ำตาลน้ำตาล อันนี้เป็นเหลือง SUMITOMO อ่ะ มาตามการปิดท้ายด้วยคันหล่อนะพี่น้อง คันนี้ ฟูโซ่หัวปลาดุกครับ อู้สีม่วง ม่วงแจ่มเลย ม่วงตัดแดง โอ้เสียบอกว่า จัดมา3 ปีแล้วพี่น้องคันนี้ เข้าปีที่3แล้วครับ โอ้ ใช้รถแบบไหนนี่ ยังไม่เลี่ยมเลยรถ3 ปีนี่ยังรถออกใหม่เลยนี่ โอ้ มาจากอู่แสนสุขมอเตอร์นะพี่น้อง อำเภอชุมพลบุรี เมื่อ 3 ปีที่แล้วเขาบอกว่าจัดมา 70 นะพี่น้องนี่ 700,000ถ้วนครับ ซื้อเงินสด อู้เสียไม่ธรรมดาจริง โคตรแรงครับนี่ตระกูลฟูโซ่นี่ อาจจะไม่ใช่รถติดอันดับยอดตลาดแต่ว่า ความถึกทนนี่ความแรงเขานี่ ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับ มิซูบิชิ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปปิดเกมกับเจ้าคันนี้แหละครับพี่น้อง รถรอรถรอ รอจัดเลย โอ้ วิ่งปากโบนะพี่น้องแกบอกว่า เคลื่อนที่ออกไปนี่ก็ประมาณสักไม่ถึง100 เมตรนะพี่น้อง ไปกลับไม่ถึง200 เมตร เที่ยวละ100เขาว่าอย่างนั้นอู้ได้ราคาพี่น้องโซนนี้ โซนศรีขอรภูมิ โอ้ราคาดีมากรถดำนี่วันหนึ่งวันหนึ่งนี่30-40 เที่ยวได้เปล่านี่น่าจะ30 เที่ยวเลยครับผมว่าวิ่งไกลๆนี่ รถขุดคันใหม่ขนาดนี้ครับ โอ้ แบกดินดาน หนักหนักนวงนวงกันเลย อ่ะหลังจากแก้ทางไปแล้วมาดูกันหน่อยครับว่า จะได้ผลหรือเปล่า โอ้โห โอ้ ขุมพลังมิซูบิชิ ข้างหลังลายบังนี่ ดอกลายบัง โอ้เอาอยู่ครับโอเคครับทางน่าจะโอเคแล้ว ลุยกันต่อครับพี่น้อง เจ้าเลยเจ้าเลยรถรุ่นนี้รอหลุนน่าจะได้เพิ่งมาถ่ายเป็นครั้งแรกนะนี่น่าจะเป็นคลิปแรกครั้งแรกเลย ในการมาถ่าย Sumitomo ครับรุ่นนี้ SH 130หรือว่ารุ่น13 ตัน ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆในช่อง YouTube ของผม ลอโลนรวมดัมรถบรรทุกทำงานนะครับตามติดชีวิตรถดัม เอาให้ได้ที่สุดครับเท่าที่ทำได้ โซนบ้านเราอำเภอจอมพระอำเภอศรีขอขวาวสินรินทร์ท่าตูม และชุมพลบุรีครับหากพอไปได้จัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านโชคดีนะครับมีเงินใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทนหน้าตลอดทั้งปีครับจากกับผมลอโลนสวัสดีครับ